โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ใน Horizon Forbidden West เหมือนเดิมนะครับ จาก part ที่แล้วที่เราoverride Sunwing มาที่ลงจอด <laughs> ลงจอดบนฐานนะครับ บนฐานทัพของเรา
Tilda, I'm in the air.
โอเค
Then you'll want to pick up an energy cell on one of the ancient Horus Titans.
มีโทรหาทิว ด้า แนวเซลล์พลังงานพี่ ยักษ์ฮอรัส
But first you must send out a pulse to activate them.
ต้องส่ง เพาเพื่อ เปิดใช้งานก่อน
I've sent you the necessary software. To deploy it, you'll have to override one of the communication machines you refer to as Tallnecks.
override จาก กลสื่อสารนะ อ๋อทอนิก
There's one in the middle of the desert that should do nicely.
โอเคกลางทะเลทรายอ๋อเห็นแล้ว
On it.
อยู่ไกลๆลิบๆตรงนู้นเลย โอเคบินไป บินไปเรื่อย ตอนแรกผมก็หาอยู่เว้ยตรงเนี้ยว่าจะขึ้นทอนิกยังไง สรุปแล้วมันหาทางขึ้นไม่ได้
There's a Tallneck. Need to get on top of its head.
เพราะ มันเป็นเนื้อเรื่องต้องเอาซันวิงมานี่เอง โอเค R1 ลอยสูง R2 ค้างลดระดับ โอเค
Now, how to land this thing.
ทีนี้จะขึ้นไปยังไง ก็ลงจอด ลงจอดบนหัวมันเลย โอเค ลงจอดได้
Made it.
override สำเร็จ
Just gotta override it.
เหลือแต่ override โอเค เปิด map เรียบร้อย โอเค override ทอนิ กเรียบร้อย
Okay, Tilda, I've overridden the Tallneck.
ทิวด้าเอาไงต่อ
Good. And the energy cells are now primed. Simply pick one up on a Horus. The nearest one should be northwest of your position. Dropping it on Regalla's machine should produce quite a spectacle.
Thanks for the assist.
โอเค ต้องไปเอาเซลล์พลังงานแล้วไป โยน
I told you, I want to help.
ใส่แก๊งกบฏ โอเค สอนเรียกซันวิง โอเค ก็เหมือนเดิม เหมือนเรียกสัตว์ขี่ทั่วไป
Whoa!
โอ๊ย
<laughs>
โห มันบินมาโฉบมันบินมาโฉบเลยเว้ย
Used to that.
อย่างเท่ซันวิงอะของจริง โอเค รวบรวมเซลล์พลังงานฮอรัส โอเค ก็บินตามทางไป น่าจะเป็นไอ้ตรงนู้นนะที่เป็นซากๆ มีหนวดมีอะไรน่าจะใช่นะตรงนั้นนะประมาณ509แต่สบายนะซันวิง บินได้แล้วมันแบบข้ามเขาข้ามอะไรอ่ะ ก็มันบินเลยเนาะ มันก็ต้องข้ามอยู่แล้ว <laughs> โห ตัวใหญ่ฮอรัส ใช่ไหม ใช่ตัวนั้นไหมเฮ้ย อะไรอะ แมมมอส แมมมอสแก๊งกบฏใช่ไหม ใช่ดิแก๊งกบฏมีธงเนี้ย
Regalla's rebels. Reinforcements, maybe. Heading for the Grove.
อารมณ์เหมือนไอ้นี่นะช้าง
I hope Hekarro and Tenakth can hold out a little longer.
ใน Lord of the Ring อะทุกคน ช้างของแก๊งฮาลาดิมพวกฮาลาดิมอะ
There's the energy cell.
เซลล์พลังงาน
Right on the Ten's back.
บนหลังของยักษ์นั่น โหตัวใหญ่
Got the cell.
อ๋อโฉบ
Now on to the Grove.
อย่างนี้เลย อเนกประสงค์ดีจริงๆ
Pulse from the Tallneck should have reactivated all the energy cells in the region.
ซันวิง
I should be able to pick up more from any Horus I fly to.
เคบินไปที่ Memorial
Could be useful,
Grove
even after I deal with Regalla.
ไปลุยแก๊งกบฏ แล้วทุกคนดูฮอลัสดิ ไม่ตัวเท่าภูเขาอะไม่แปลกใจเลยที่แบบเนื้อเรื่องมันมนุษย์สูญพันธุ์อะก็ดูตัวใหญ่ขนาดเนี้ย จะรอดได้ไงอะ ตัวแม่งตัวเท่าภูเขาอะ ทุกคนลองคิดดิถ้าแม่งมาบุกกับโลกเราจริงๆอะเอารถถังลุมยิงยังไม่ตายเลยมั้งเนี่ย แล้วดูวิวแบบนี้อย่างสุดแต่ทุกคน เห็นภูเขาเห็นวิวเห็นอะไรอะเห็นยันเมืองไงวะ เมืองเทนาร์กตรงนั้นนะ สวยจัด บอกเลยว่าสวยจัด โอเคใกล้ถึงแล้ว200 เมตรไม่ใช่209โอเค
Right.
cutscene โหกำลังบวกกันอยู่เลยนะ โหสู้ไม่ได้อะเทนาร์กสู้กบฏไม่ได้อุ้ยป้า เจ๊
Regalla's inside. Hekarro will soon be dead. It's all over, Chaplain.
อย่าทำเจ๊แกเ
I gotta drop it now.
จ๊แก่แล้ว
Here it goes.
ไม่อยากเสียใครไปแล้วอะเสียวาวคนเดียวก็แบบภาคนี้ก็ดิ่งแล้วอะ อยู่มาตั้งแต่ภาคแรกบทจะตายก็ตายไม่ง่ายๆเลย โอเคเรียบร้อย EMP ถล่ม ตายหมด ยกเว้นซันวิง ยกเว้นซันวิงเราตัวติดบั๊ก เพราะมันบินอยู่ไม่โดน
It's Aloy! She flies on the wings of the Ten. The tide has turned!
เกมพลิกแล้วบุกเข้าไป ป้าแกสู้ได้แล้วอะ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเจ๊ <laughs> เดี๋ยวเรียกป้าเดี๋ยวเรียกเจ๊นะ เด็กขาดตรงนี้ ใช่วะใช่ชื่อนั้นเปล่าไม่แน่ใจ แต่เด็กเด็กเด็กอะไรสักอย่างนี่แหละ โหเฮคาโล
End of the line, Hekarro. Now on your knees, and I'll give you the death you didn't have the spine to give me. They're down!
นี่ไงตัวที่วิ่งมารายงานแล้ว
The machines! All of them! They're down! What? How's that possible?
Regalla!
มาแล้วโทรุมักโต ปนหลายเรื่องครับปนหนังหลายเรื่องมากครับตอนนี้
Enough bloodshed! Let's settle this. You and me.
Easy to say when you're atop a machine.
ท่าสู้ด้วย อยู่บนจักรกลก็พูดได้นี่ ก็ลงไปเลยดิ ตัวมัน ไม่ ต้องใช้หรอกจักรกลอะ
Well, that was just to get your attention. I don't need any help to take you down.
Fine. I accept your challenge. And once I'm done with you,
แต่ภาคนี้ ดูการแบบ
I'll get to finish the sword.
แสดงสีหน้าของแบบ
We'll see about that.
เวลา เข้า cutscene เนี้ยมัน
The duel is set.
การแสดงสีหน้ามันโอเคนะมันดีขึ้นนะแต่บางฉากมันก็แบบ
Let none interfere.
แสดงสีหน้าแปลกๆอ่ะ บางฉากอะผมทำ quest เสริมไว้ทุกคน แล้วแบบมันจะมีแบบฉาก scene ดึงอารมณ์แบบเศร้านิดนึงอ่ะ พอหมดประโยคพูดมันประมาณวิสองวิอ่ะ หน้ามันกลับมานิ่งฟุบเหมือนเดิมแล้วอ่ะ <laughs> โอเคมาบวกเลยกาล่ากันละโอ๊ยโอ๊ย มัวแต่พูด <laughs> เคส เลาะหน้ากากก่อนนะเลาะหน้ากากก่อน ไม่โดน เลาะหน้ากากออกก่อน จะได้ headshot ง่ายๆ เลาะหน้ากากออก ไม่แตกสักทีอ่ะ ยิงจะหมดแม็กยิงให้หมดแม็กไปเลย เลาะ โอ้ยหลบได้หนู เลาะหน้ากากเลาะหน้ากาก โดนคอแล้วเมื่อกี้ หลบได้3 ฮิตต่อเนื่อง ไม่โดน ไม่โดน โดนไหลโอ้ย โอ้ยโอ้ยพลาดจังหวะหนึ่งโดนไป2ฮิตเลย โดนเกาะ อัด คาซีน อยากได้ดาบบ้างอะดาบใหญ่ของเลกาล่า ดาบอย่างเท่ ไม่อยากใช้หอกก็อยากใช้ดาบ แต่นอร่าก็ใช้หอกกันเลยนะ
All right, so that's how it's gonna be.
โอเคศึกระยะไกลเหรอ ศึกระยะไกลเหรอ โหมันยิงกันแล้วหลบได้หลบได้ยิงมาเป็นเยือกแข็งโอ้ย ขอยิงก่อนหลบได้ไม่โดนด้วย สวยจัด ระเบิดมาระเบิดกลับ ระเบิดมาระเบิดกลับโอ๊ยโอ๊ย พลาส มา
I'm not giving up.
มันใช้พลาสมายิงได้ด้วยโอ๊ย โอเคเอาหอกไป เจอหอกโอ้หอกเดียวเข้า cutscene เอ้ยมันก็มี มันสวนแล้วมันสวนแล้ว โอ้โหมันแยกหอกไปด้วย ไปร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดแล้ว
This is where it ends!
ลงมาบวกข้างล่างแล้ว
Yeah, it is.
หอกซัดเลย โอ้ยโดนปลาย ดาบ
Much better.
Death greets you!
ระเบิดไปดิ ลบโอ้ย โอเคยิงกด โอ้ไม่โดน ยิงกดละลายเกาะยิงกดละลายเกาะมัน จะติดกดแล้ว เรียบร้อยติดกดแล้ว ละลายเกาะไปดิ โอเคหอกพลาสมา หมับ เกาะหลุดเกาะหลุดเลย ซ้ำเฮ้ย มันบัฟดาบทุกคน มันบัฟดาบพลาสมาเหมือนกันว่ะ โอ้ยไม่โดน เกาะมันเริ่มโล้นแล้วเกาะมันเริ่มโล้นแล้วแต่หมวกยังอยู่ ธนูช็อตไปมั่งเอาแจกสถานะให้ครบ ไฟฟ้า แจก สถานะ จะช็อตแล้วใกล้ช็อตแล้ว มีเล่นฝุ่นมีเล่นฝุ่น นี่แน่เอาช็อตหงายท้องหงายท้องช็อต โอเคเข้าไปแทงโอ้โห98เบาเบาจัด โอเคในเมื่อเกาะหมดแล้วก็ อัดระเบิดอัดระเบิด ระเบิดแล้วกระเด็นด้วยก็สบายตอนเนี้ย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วเลยกาล่า โอ้ยไม่โดน ไม่ต้องทำอะไรแล้ว โล้นแล้วโล้นแล้วตอนนี้แก้ผ้าแล้ว <laughs> แก้ผ้าแล้วตอนนี้ โอเคเรียบร้อยร่วง
Here I am again, on my knees before bootlicks and cowards. Go ahead, run me through.
โดนจับได้แล้วอยากตายอะ
Shut your mouth,
<laughs> โคเทโลหุบปาก
traitor.
หุบปาก
It was you who flew in on the wings of the Ten. You who challenged her. By our rights, you must decide her fate. I spared her once. It only made things worse. She was the best of my marshals.
โอเคก็เสียดายโค
What a waste.
เฮคาโร่ก็แบบเหมือนเสียดายคนเก่งอยู่นะ
She's dangerous, all right. But maybe that's exactly what I need.
Cowards! What more do you have to conspire about?
Whether you live or die.
โอเคให้เราตัดสินชะตา มีอะไรชีวิตเจ้าจบตรงนี้แหละยังมีอีกศึกหนึ่งที่รอเราอยู่นี่มันไม่ง่ายเลยนี่มันไม่ง่ายเลยที่จะเอาแหวนเข้าไปในแดนมอร์ดอร์ไม่ใช่ <laughs> โอเคเลือกอะไรดี ผมอยากเลือกยังมีอีกศึกหนึ่งรอเราอยู่นะเพราะว่าเราต้องใช้คนอะ บุกเซนิตอะ โอ เค ผมเลือกนี้นะ
I'm not here to forgive you for your crimes. But there's another battle ahead. Against an enemy more powerful than anything you can imagine.
ถ้าจะต้องตายแล้วก็สู้ให้ใช้
And I need people.
ขอยืมแรงไปตายที่นู่นดีกว่าใช่ปะล่ะ
A squad. That's willing to do whatever it takes.
ถ้าจะแบบไหนๆก็มีโทษประหารแล้วอ่ะก็ ให้
I don't want your mercy.
เลกาล่าบุกไปเลยดี กว่า
It's not
ถ้าจะต้องตายทั้งทีอ่ะแต่ถ้ารอดมาก็ถือว่ารอด
mercy. The battle I'm talking about
ถ้าตาย ก็ไม่เป็นไรใช่ปะล่ะเพราะยังไงก็โดนโทษประหารอยู่แล้ว
will be charging into a nightmare.
ใช้ คนแบบ 200 IQ
A better death than this? Yes.
นะเลกาล่าก็เห็นด้วยใช่ป่ะ เพราะว่าเป็นถือการตายที่มีเกียรติกว่านี้เพราะว่า
My blood is yours.
ตายขณะสู้อะ เหมือนแบบพวกไวกิ้งไงลมแบบไวกิ้งอะที่แบบเขาเชื่ออะไรที่แบบไปตายใน
Your enemies are mine.
Meet us at our stronghold
สนามรบแล้ววาฮัลล่าใช่ป่ะ
in the mountains near Plainsong.
อันนี้ก็ยังดี กว่าแบบ
You mean to send her alone?
ตายเฉยๆใช่ไหม
Without even an armed guard?
มีเกียรติกว่าอะไรประมาณนี้
She does not need it.
โอเคนางไม่ ต้องการหรอกที่จะไปฐานเราอะ
I will be there. You have my word.
I'll hold you to it.
โอเค นางยอมสู้เพื่อเรา
Chief, there's something you both need to see. In the throne room.
มีบางอย่างที่ท่านสองคนต้องได้เห็นในห้องบัลลังก์ ทำไมห้องบัลลังก์มีอะไรมาแปลงใหม่อีกอะ เราก็เอา ตัวไอ้นี่ไปแล้วนี่ อ๋อชาวออสเซลอม
He surrendered to our guards outside the grove. Claims he has an urgent message for the Outlander who defeated Regalla.
คนนอก ผู้สยบเลกาล่า
So,
เราเห รอ
state it.
ก็เราดิใช่ป่ะ
It's for her alone.
สำหรับนางคนเดียว นางผู้เดียว
From an interested party.
จากกลุ่มคนที่สนใจ ไซเรนแหละใช่ไหมดูแล้วมีคนเดียวแหละ
I'm gonna need some privacy.
Clear the room. Put him with the rest of Regalla's soldiers.
โอเค พระราชา ก็แบบ
I'll see you back at base.
ให้ไอ้นี่เราดีนะหัวหน้าเผ่าเลยก็แบบ ให้ความไอ้นี่เราดีก็เราแหงอยู่แล้วเราช่วยมาขนาดนี้ใช่ป่ะ
You saved the tribe. Let me help you with your mission.
โอเค
No.
เขาอยากช่วยเรา
With Regalla gone, you have a chance to build the future you dreamed of. So get to your task.
Then at least allow me to give you this. Armor for the battle ahead.
ชุดเกราะสำหรับศึกที่จะมา ถึงหวังว่ามันจะช่วยเจ้าได้
Aid you save.
อย่างน้อยขอเป็นเกราะทองนะ เกราะ Legendary อ่ะ เกรดม่วงไม่เอานะ เกรดม่วงเกรดเขียวไม่เอานะ อย่างน้อยต้องเกรดทองเท่านั้นนะชุดเกราะ เคโฟกัสให้โฟกัสมาเงี้ยมีคนเดียวแหละไซเลน เอลอย นี่ใช้
Do you have any idea what you've just done?
คุยผ่านนั้น ไอ้นี่ด้วยอันของตัวเอง
Oh, it's a pleasure to see you too, Sylens.
Congratulations on your victory. You saved the Tenakth for a few weeks. Unfortunately, you've doomed the entire planet as well.
โอเค
Wrong. I don't need a Tenakth army to defeat the Zeniths.
เหมือนอารมณ์แบบมาบ่นว่าเราทำลายแผนมันนะ
Oh, Aloy, have you learned nothing about the enemy we're up against?
More than you, hiding whatever hole you found. My idea is just better than anything you ever came up with.
Go on.
No, not here. We're doing this my way. Face to face, and with the weapon you've developed.
And why would I agree to that?
Because I'm your only way of beating the Zeniths, and getting the copy of Apollo that's on their ship. So meet me at my base. Mountains west of Plainsong. Time to submit to the inevitable silence and follow the person who actually knows what she's doing. Don't be late.
เอลอยเนี่ยมาเหนือรอบนี้ คุยเสร็จในขยี้ทิ้งเหมือนเดิมไม่ไว้ใจไซเรนเลย
Tilda, you there? I did it. Sylens is on board, so head to my base.
โอเคมีโทรเรียกทิวด้าด้วย
Impressive. I'll be there as soon as I can.
Now that I can fly, I might want to see what else I can
โอเค
You decimated
do before I head back.
เอ๊ะเมื่อ กี้
Regalla's machines in a single strike.
ยาย นี่มีป้าเด็กก้า ตอนแรกนึกว่าป้าแกจะ
So,
ซีแง่แล้ว
Aloy,
เดี๋ยวขอ แวะคุยกับป้าแก
you've added yet another deed to your name, and I'm guessing by the look in your eyes that you're not done yet.
ก่อนนะ ฉาก cutscene ตอนเราบินมา
Not quite.
ถึงโอ้โห
Is there anything we can do?
ป้ากำลังโดนเล่นเลยนะ
We owe you that much.
นึกว่าจะเสียป้า
After everything you've been through, you're one of the best people to support Hekarro's bid for peace.
ไปคนละ
Not just between the clans, but with the Carja too.
Then I will. You have my word.
And until my last breath, I'll make sure the tribe remembers all that you've done for us.
โอเค คุยกับป้าเสร็จแล้ว ไปกลับฐาน
If only my blade.
เราได้ หลังจากมาที่เนี่ยเราไว้ชีวิตเลกาล่าเนาะ เพราะว่าเราจะได้มีหน่วยกล้าตายหน่วยพีชีพ จะได้ไม่เปลืองคนเนาะ แล้วเราต้องการคนที่จะมาบุกด้วย อารมณ์เหมือนเราได้กลุ่มนักโทษแบบประหารมาช่วย <laughs> แบบที่ใช้แบบใช้ได้เลย แล้วมันเพราะเต็มใจด้วย <laughs> ที่สำคัญคือมันเต็มใจไปตายให้เราด้วย ถ้าแบบถึงข่าวตายจริงๆ อารมณ์แบบก็คงแบบตายมีเกียรติกว่าการที่แบบต้องโดนประหารตายอะไรเงี้ย โอเค กลับมาถึงฐานแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียว
Hey, Mr. Know-It-All is here. You know, your focus buddy who never smiles.
บุรุษผู้รอบรู้คู่โฟกัส
I didn't know what to do with him, so I had him wait in your room.
Got it.
ไซเรนแน่อะไรเงี้ย
Thanks. Well, Sylens, looks like you finally found a door you could open without me.
I'm glad it's there, actually.
ไซเรน บุรุษแท็ก ทูเรืองแสง
It kept me from having to mingle with the company you keep. But enough prattle. I believe you owe me an explanation. Your plans for the Zenith base.
You're right. I do owe you. My spear in your throat for deceiving me again at the Hades Proving Lab.
I doubt you asked me here for that kind of reckoning.
No. Right now, I need your help.
ให้ โอกาสครั้งสุดท้ายด้วย
So I'm giving you one final chance. But if you ever betray me again, I will kill you no matter what the circumstance. Understood?
คือต้องระแวงไว้ก่อนนะ เพราะว่า
Though we both face a decidedly short future if you can't get us inside that base.
จอมหัก หลังเลยตัวเนี้ย
Aloy, your other guest is here. She's coming to you.
แขกมา น่าจะทิวด้านะคน
Thanks.
นี้
Good timing. The truth is,
เพราะคุยกันเมื่อกี้ ทิวด้าบอกจะมา
I can't actually get us into the base. But She can.
จริงๆด้วย ทิลดา
The company you keep is even worse than I thought.
Not a fan of surprises, are you? Oh, look. That must be your little invention.
Does the weapon work? Without self-destructing?
Of course it does.
โอเคถามก่อนมันจะ
I've eliminated the imperfections and greatly improved its design
ไม่ทำลายตัวเองใช่ไหม เพราะครั้งที่แล้วมันเอามาทดลองมัน
and output.
ระเบิดใส่ตัวเอง
How can you be sure?
Care for a demonstration?
มีขู่ด้วยอยากดูกันสาธิตไหมล่ะ
Enough, both of you. We're in this together, at least for now.
อย่าเพิ่งฟัดกัน ทั้งสอง
Go talk to Erend. Tell him I said to give you rooms of your own. I'll come see you when I get a chance.
ดูไซเรนเนี่ย สะพายมาเหมือนแบบเซลล์ขายของไง เซลล์ขายเครื่องกรองน้ำ แบกเป้แบกอะไรไปด้วย ทิวด้าเนี่ยเดินชิวไม่ต้องการอะไรสักอย่าง มีของ OP อยู่กับตัวแล้ว
Better get everyone in the control room so Tilda can tell us what she knows about the Zenith base.
โอเค นัดรวมพล มีเครื่องหมายตกใจขึ้นบนหัวแปลว่ามีบทพูดใหม่มาแล้ว โอเค นัดรวมพลก่อนเลย
Okay. Maybe it's time to get everyone together so Tilda can brief us. But is... All right, people. I need you up in the control room right away. Okay, everyone. We all know what's at stake. Beta, Gaia. Not to mention life on Earth. Now, it might seem like the Zeniths are invincible, but they're not. We've got what it takes to break into their base and defeat them. We even have one of them on our side. Tilda, show us the base.
It is constructed atop the ruins of an ancient military facility on an island to the southwest. I can get us inside. To this location, undetected.
How exactly?
You'll know when you need to.
นายจะรู้ตอนที่จำเป็นต้องรู้
Once inside, our goal will be this structure,
ก็จริงเพราะไซเรนมันไว้ใจไม่ได้เผื่อมันหักหลังเผื่อมันอะไรเราอีก
the Launchpad. Gaia and Beta are being held at the top.
ให้มันรู้เท่าที่มัน จำเป็นต้องรู้พอ
But along the way, we will face overwhelming resistance.
แต่ทิวดาก็ใช่ว่าจะแบบไว้ใจได้
Most importantly from Gerard, Eric, and the others.
ใช่ปะล่ะ เพราะว่าเป็น พวก
But also,
Once I take away these shields, we should be able to deal with them.
เซนิตเองเลย แล้วที่พูดมาก็ไม่รู้ว่า จะจริงหรือ
But it will be easier to deploy the device if someone else is carrying it.
ปลอมแค่ไหน
I'll need a strong back.
Carry stuff?
ต้องการคนที่แข็ง แรงหน่อยมาถือของ
Yeah, I can do that.
<laughs> มองไปที่เอเลนรู้เลย
even if your device works, There will still be Spectre drones, scores of them.
If only we had an army to fight them.
มีแขวะด้วยไซเรน
I've got that under control. You'll know when you need to.
<laughs> เจ้าจะรู้ตอนที่จำเป็นต้อง รู้
All right. We'll meet up again just before we go in. Where's the best place to rendezvous?
On the coast, just across from the island. Once there, I'll show you the way.
Okay. I'll let you know when I arrive at the rendezvous point. And then you can join me. In the meantime, do whatever you need to prepare. Understood?
โอเคแยกย้ายไปแล้ว ไปแยกย้ายไปเตรียมตัว เพราะมันน่าจะเป็นศึกสุดท้ายแล้ว
You two? A minute?
มีลังไว้คุยเรื่องอะไรวะสองคนนี้ ทิวดาเดินแบบสงสัย
Tilda helped me get in touch with Beta, and she told me something important. There's an installation inside the base. It's called a regulator. Here. Once we're inside, I need you two to split off from everyone else and destroy it. So you'll have to bring explosives.
โอเคแผน ลับภารกิจลับสำหรับสองคนนี้
This will help stop the drones. Everything depends on it. You with me? After that, I want you to find a way to infiltrate the Zenith network.
How?
Go over all the data that Beta left behind. She knew how to do it, I'm sure of that.
All right. But why? What am I trying to do?
Find information about the Zeniths. Anything Tilda's not telling us. Sylens is right about one thing. There's no way we can take her on her word.
โอเค ไซเรนบอกพูดถูกอย่างไม่ไว้ใจไม่ควรไว้ใจไม่ควรไว้ใจ
I'll do my best.
ทั้งคู่อะ
Keep her safe, okay?
โอเคให้โคเท โร่คอยช่วยเอาว่า
On my life.
เอาว่า <laughs> เอาว่า โอเคเรียบร้อย
Okay. Almost time to go after Beta and Gaia.
นี่คุยกับเพื่อนร่วมทางกลับไปจุดนัด พบโอเค
Might be good to check up on everyone first.
คุยกับเพื่อนร่วมทางก็คือเหมือนจะเป็นการล่ำลาสุดท้ายคงไม่มีอะไรมากเนาะผมก็ขอตัดคลิป ไว้เท่านี้เนาะโอเคไว้ คลิปหน้าเราก็จะไปลุยกัน
Zenith base intact if we want to take
โอเค แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
Aloy,
ก็
aren't we meeting at the beach near the Zenith base?
ฝากกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็
We are.
เจอ กันคลิปต่อๆไปครับ
I just wanted to check in on everyone first.
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
We're finally doing this.
ศึกสุดท้ายแล้วเจอกัน
Never thought I'd be off on a mission to take down a bunch of immortals.
บาย